วันนี้วันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์โปรดให้เจ้าหน้าที่มหาดเล็กประจำพระองค์เชิญเครื่องสังฆทานไปยังวัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ โดยทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์3รูปให้แก่นายกรสิทธิ์ราวพันธ์วีรบุรุษดับเพลิงวัย 19 ปีที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่จากเหตุเพลิงไหม้บริษัทเหมิงตี้เคมีคอลจำกัด โรงงานพลาสติกขนาดใหญ่ในซอยกิ่งแก้ว 21 หมู่ 15 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงเสียพระทัยและโปรดให้เพจกองทุนขึ้นโพสต์ไว้อาลัยให้กับนายกรสิทธิ์ราวพันธ์และทรงแสดงความเสียพระทัยถึงครอบครัวของนายกรสิทธิ์ราวพันธ์รวมถึงประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ และผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ดังกล่าว